เขาบอกขอบคุณเนาะ คือขอบคุณนี่ขอบคุณจากใจเลยขอบคุณแบบว่าพื้นแผ่นดินไทยที่ให้บ่าวแจ๊บได้มาพักพักพักพิงอิงไหลได้มาเพิ่งพาอาศัยขอบคุณคนไทยที่แบบมีจิตใจอบอ้อมอารีเลยก็เปิดโอกาสให้บ่าวแจ๊บได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่าวแจ๊บมันอยู่สถานที่ที่แบบสวยสดงดงามขนาดครับ แต่แดนบาวโบเนาะบาวโบ
เปิดตัวปันลิเกนี่เนาะสำบายดี เอฟ ซี เอ่อบ่าวแจ๊บนะครับบ่าวมิตรนะครับบ่าวโบสลาเสียงแคนลาวเนี่ยตอนนี้บ่าวโบอยู่กับบ่าวแจ๊บเด้มื้อนี้เฮาสิมาให้หยังกัน
ฮะ บอกก่อนอื่นที่ที่บ่าวแจ๊บให้บาวโบเพราะว่าบ่าวแจ๊บอยากบอกให้บ่าวโบว่าสถานที่ที่บ่าวแจ๊บอยู่นี่คือไส <laughs> บ่าวแจ๊บโอ้
ตอนนี้เฮาอยู่ที่ด้านหลังจะเป็นเซ็นทรัลเอ็มบาสซีเนาะพี่น้องเนาะบนถนนเพลินจิตนั่นเองนะฮะเฮาอยู่ที่สวนสวนอ่าด้านบนของอ่าหน้าตึกอ่าวันซิตี้เซ็นเตอร์นะ
โอ้ ก็นี่แหละ
โอ้นี่คือหยัง
โอ้นี่คือ บ่าวโบบอกบอกซื้อแล้วบ่าวแจ๊บโอตามเพราะบ่าวแจ๊บโอ้หูนะ
ก้อนหนานะฮะท่านผู้ชมนะฮะบาวบุพาบาวแจ๊บไปบนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายอ่าสถานีเพลินจิตนะจากพุ่นยางมาพี่เฮาได้เห็นอีหยังแน่ความเจริญ
โอ้หลายหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องเรื่องตึกแล้วก็รถไฟแหละคือมีแต่ความงดงามเนาะคือหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นผ่านตาของบ่าวแจ๊บเนี่ยบอกบอกเลยว่าบ่าวแจ๊บ ใช้คำว่าตะลึงทึ่งกับสิ่งที่ก่อสร้างที่เราเห็นเนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบ ได้โอกาสกับบ่าวโบมานั่งมานั่งเว้านั่งคุยนี่เลยอยากให้ผู้ชมได้เห็นนำตรงนี้เนาะ เพราะว่า บ่าวแจ๊บได้บอกกับบ่าวโบไว้ว่า วันหนึ่งอยากพาคนสำคัญมาที่นี่นะ
เดี๋ยวก่อนนะบ่าวแจ๊บก่อนอื่นนะฮะอยากให้บ่าวแจ๊บแนะนำตัวตนก่อนว่าเป็นผู้ใดมาแต่สายเหตุงานอีหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้ฮู้ตัวตนแท้จริงของเฮาซะก่อน
อ๋อ โอเคเนาะ บ่าวแจ๊บก็เป็นแรงงานลาวคนหนึ่งเนาะมาจากสะหวันนะเขตเนาะ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็หลายปีแล้วล่ะแต่ว่า อ่าเจ็ดปีหลังนี่คืออยู่แถวปทุมเนาะบ่ได้เข้ามาอยู่กรุงเทพเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือคือว่าอะไรบ่าวแจ๊บสิอยู่นอกนอกเมืองกันอยู่แถวชานเมืองแถวบางแคพุ่นแหละหั้นนะตอนนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ อ่าแถวลำลูกกาเนาะก็เกือบๆติดนครนายกพุ่นละ <laughs> ไกลอยู่ไกลอยู่บ่าวแจ๊บก็มีโอกาสรู้จักกับบ่าวโบ้รู้จักกับบ่าวต้นก็เพิ่นพามาเที่ยวเนาะเข้ามาในเมืองเนาะหลายปีบ่ได้ค่อยเข้ามามาเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ตื่นตาตื่นใจบ่าวโบ้นี่สิพาไปในสถานที่ที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจตลอดจนแบบทุกคนบอกว่าแจ๊บเสแสร้งหรืออิหยังแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเรื่องจริงๆที่บ่าวแจ๊บเห็นแล้วบ่าวแจ๊บยังตะลึงนะนั่นแหละ เฮ็ดเวียกเวียกเฮ็ดบ่าวแจ๊บก็คือเป็นเด็กติดรถเนาะ
อ๋อ
ส่งของ
อืม
ติดรถมันก็มีลูกพี่พาพาไปหันไปนี่ก็ไปน้ำเพิ่นนะไปส่งของยกของ อยู่เวลาอยู่สมมุติว่ามื้อใดมันออกส่งของก็ อ่าอยู่ในโกดังก็เฮาก็เก็บกวาดโกดังแล้วก็ยกของย้ายของแล้วก็มันจะมีเตรียมของเนาะเฮาเตรียมมื้อนี้เพื่อไปส่งมื้ออื่นหั้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะบ่าวแจ๊บนี่ มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยได้จักปีแล้ว
รวมๆเนาะเอาแบบรวมๆเนาะบ่โบเพราะว่าไปๆกลับๆอะนะยี่สิบกว่าปีขึ้น
แล้วตอนนี้บ่าวแจ๊บ ถามอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะฝากถึงพี่น้องเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะพี่น้องเฮาที่มาเฮ็ดงานในเมืองไทยตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ถือว่ากวาดล้างนะฮะแรงงานที่เฮ็ด
โอ้ แม่นๆ
บ่ถูกต้องบ่มีหนังสือเดินทางแล้วก็บ่มีบัตรเฮ็ดงานบ่าวแจ๊บมีบัตรถูกต้องเฮ็ดงานอยู่บ่
มีมีมีบ่าวแจ๊บนี่คือบ่าวแจ๊บน่ะเฮ็ดบัตรแรงงานเนาะเฮ็ดอยู่ประเทศไทยนี่แหละเฮ็ดบัตรแรงงานก็แน่นอนแหละสิ่งสำคัญที่บ่าวแจ๊บแบบนึกตลอดตั้งแต่บ่าวแจ๊บมานะตั้งแต่เพิ่นเปิดปุ๊บบ่าวแจ๊บบ่เคยพลาดเลยเรื่องเฮ็ดบัตรบ่าวแจ๊บสิบ่มองข้ามเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่ง เฮานี่ได้รับได้รับสิทธิ์นู่นนั่นนี่หลายๆเวลาเฮาเฮ็ดบัตรเนาะสิทธิ์ของเฮานี่แหละผลประโยชน์ของเฮานี่แหละหั้นนะ
เอาก็ที่ว่าสิถามก่อนนะก่อนสิฮอดจุดจุดนั้นนะบ่าวแจ๊บอยู่บ้านนะมีครอบครัวบ่าวแจ๊บมีอ้ายน้องจักคน
โอ้บ่จะมีไอ้น้อง สิบเอ็ดคน
นะ ก่อนที่จะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยจื่อได้บ่มาเฮ็ดงานปีใดในเมืองไทยเริ่มเข้ามาเฮ็ดงานเฮ็ดงาน
สี่สามปีประมาณกลางๆปีสี่สาม
สี่สาม สองห้าสี่สาม
สองห้าสี่สาม
ก่อนนั้นน่ะอยู่บ้านเฮ็ดงานอีหยัง
ก็เรียนหนังสือพอบอกจะเรียนหนังสืออะไรก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละตอนเรียนไปเฮ็ดยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาเนาะบ้านเฮาสิเป็นแบบนั้นยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวดำนาก็ดำนา แล้วก็พอเรียนมหกก็ จบแบบบ่บ่จบมานะประมาณ
จบจังไดเดี๋ยวนี้
คือแบบ มันสอบก็แบบบ่ได้แบบอ่าเกรดดีคือเขาหั่นนะแล้วก็ฐานะก็ยากจนเนาะหั้นนะบ่โบพอเรียนจบมหกปุ๊บเฮาก็ไปต่อบ่ได้แล้ว ก็คือ เป้าหมายเฮาคือเมืองไทยณตอนนั้น
อ่ะเดี๋ยวก่อนเป้าหมายคือเมืองไทยของบ่าวแจ๊บจะมาเฮ็ดงานอีหยังโดนบันดาลให้บ่าวแจ๊บอยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
แน่นอนแหละเนาะบ่โบคือชีวิตเฮาลำบากเฮาก็อยากมาเฮาเฮาเห็น ประเทศไทยเพิ่นมีความพัฒนาเนาะแล้วก็เรื่องค่าแรงมันแต่ได้มาแล้วอ่ะประเทศไทยเพิ่นค่าแรงก็ดีเนาะมันเฮาฮู้ว่าถ้าเฮามาแล้วถ้าเฮาได้เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วหรือว่าเข้าในประเทศไทยแล้วเฮาสามารถหาเงินแล้วก็ส่งให้พ่อให้แม่ได้แน่นอน
อืมนี่คือความใฝ่ฝันแม่นบ่
แม่น
บ่ย้านบ่เพราะว่าสื่อโซเชียลเพิ่นก็อ่าตีบทความแล้วก็ สื่อในสิ่งที่บ่ดีหลายกว่าสิ่งที่ดีให้เราได้เห็นเราจั่งใดถึงจั่งกล้ามา
จริงๆบ่าวแจ๊บบ่ย้านเลยนะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็มีพี่ชายมาก่อนเนาะนะพี่ชายลูกลูกป้านะมาก่อน
อืม
แต่บ่าวแจ๊บบ่รู้สึกย้านเลยนอกจากบ่รู้สึกย้านเลยบ่าวแจ๊บคิดอย่างเดียวต้องมาให้ได้บ่าวแจ๊บบอกตรงๆเลยต้องมาให้ได้คือเป้าหมายถ้าเป็นคนอื่นอาจจะอยากเรียนต่อแต่ว่าฐานะเฮาบ่อำนวยในการเรียนต่อบ่าวแจ๊บก็คิดว่าเป้าหมายคือประเทศไทยเท่านั้นที่เฮาจะรอดคิดแบบนี้นะ
แล้วตอนนี้ที่ว่างานที่ตัวเองเฮ็ดมั่นคงอยู่บ่
ก็ถามว่ามันคงมันก็ถึงกับบ่ถึงกับว่ามันคงแบบอันนั้นนะแต่บอกว่าแต่เชื่อว่าซอยจุนเจือครอบครัวได้ระดับหนึ่ง บ่าวแจ๊บบอกแบบนี้นะ
โอ้โหบ่าวแจ๊บแล้วคือการันตีแบบนั้นเนาะเอ้าเจ้าการันตีว่าเจ้ามีเงินซอยครอบครัวในระดับหนึ่งแต่ครอบครัวเจ้า เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหลายหน่อยปานใดแล้วสิ่งที่เจ้าได้จากการเฮ็ดงานในเมืองไทยเจ้าได้อีหยังแหน่
แน่นอนแหละเนาะพี่น้องคือบ่าวแจ๊บเข้ามาตอนแรกๆอ่ะคือบ้านบ่าวแจ๊บไถควายไถนาเนี่ยเอาควายใช้ควายไถนาเลย
อืม
ใส่ควายไถนาบ่าวแจ๊บได้ได้ไถได้เห็ดทีนี้คือ บางครอบครัวที่เขาพอมีเนี่ยเขาก็ซื้อรถต๊อกๆนะ บ่าวแจ๊บก็เป็นความฝันอันแบบตอนหอบความฝันนั้นเขามาเลยนะเขามาเมืองไทยอยากมีรถต๊อกๆรถสองเขาอะนะที่เขาเจ้าเดินตามนะไถนาก็อยากได้ คือ พอบ่าวแจ๊บก็ขายควายแล้วอยู่บ้านควายมันก็ราคาบ่ถึงขายหมดคอกเลยนะสิบกว่าตัวทั้ง
โอ้โห
จริงๆนะบ่าวโบ
ป๊าดเจ้านี่เป็นคนที่นิสัยบ่ดีตัวนี้ได้รถอีแต๊กแล้วไปขายควายเบิดเลย
คือสมัยนั้นน่ะคือด้วยความที่แบบว่า อ่าก็บ่อยากพ่อก็บ่อยากให้เมื่อยหลายเนาะใส่ใส่งัวใส่ควายเพิ่นก็ขายบ้านเฮาเนาะเขาขายก็ขายนำเขาพ่อค้าเขาเอามาเป็นสิบต้นได้ได้รถมันบ่พออีกบ่าวแจ๊บกลับมามาอยู่ประเทศไทยอยู่ได้ประมาณห้าเดือนเนาะ
ฮะ อ่ะ
อยู่ห้าเดือนเฮาก็เก็บเงินได้แน่แล้วก็
อืม
เฒ่าแก่เบิกเฒ่าแก่นำแน่ส่งเมื่อบ้านหมื่นห้านั่นก็ซื้อรถเลยครั้งแรกของบ่าวแจ๊บ
เออ ซื้อรถเลย
แม่น
ย้อนไปจักปีหมื่นห้านะ
หมายหมายถึงไดก็
อ่าราคารถอีแต๊กนะย้อนไปจักปีเพราะว่าราคามันหมื่นห้ามันเป็นไปบ่ได้เด้
โอ้ยแต่ บ่แม่นหมื่นห้าหมื่นห้านี่บ่าวแจ๊บเอามือสมทบกับขาควขาควาย
อ๋อ ควายที่ขายไป
รถ แม่นสมัยนั้นรถราคามัน สี่หมื่น กว่าบาทเกือบ
อ๋อ
ห้าหมื่น ก็ก็นั่นน่ะได้เป็นรถอีแต่คันแรกก็ใส่มาเป็นสิบปีนะบ่โห
นะ อันนี้ก็คือเรื่องจริงเลยพี่น้องเฮาบ่ได้ปั้นเรื่องขึ้นมาเพราะว่าบ่าวแจ๊บแล้วว่าเราฝากเงินไว้หมื่นห้าแต่ว่าเงินหมื่นห้ามันสิซื้อรถอีแต๊กได้อยู่บ่
บ่ บ่ได้
มันซื้อบ่ได้ก็เลยถามว่าเอามันคือฝากไว้หมื่นห้าไปสมทบกับเงินอยู่บ้านที่มีอยู่แล้ว
อยู่บ้านที่มีเรือขายควายนั่นแหละอีพ่อขายควาย
ก็ถือว่าตอนนี้อยากให้บ่าวแจ๊บเล่าสั้นๆว่าสิ่งที่ได้จากเมืองไทยได้อีหยังแน่ในการเฮ็ดงานในการขายแห้งนะบอกให้คนที่เบิ่งและคนที่สบประมาทเฮานะฮู้นำแน่ว่าได้หยังอย่างเช่นรถแต๊กรถ
มอไซค์
บ้านนะ
เฮือนนี่ก็สมทบกับพ่อนะคือซอยเฮ็ดซอยซอยกับพ่อเฮ็ดเนาะคือเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือน
อ่ะ
ถามก็บ่ได้รู้ล้าแต่ว่าแน่นอนแหละถ้าเกิดเฮาลุยอยู่ทางบ้านนี่ก็โอกาสที่มันสำเร็จก็มันช้าเนาะพอเฮามาอยู่พี่ปุ๊บเฮาก็เริ่มหาได้
อ่ะ ได้เฮือน
ส่ง ได้เฮือนได้รถมอไซค์รถแต๊กๆนั่นแหละ
ได้หยัง อ่ะ อ่ะ
แล้วก็น้องนุ่งที่เฮียนหนังสือเฮาก็ส่งยังเมื่อเนาะส่งเมื่อ
โอ้โห
มันหลายอย่างนะ
นี่นี่คือสิ่งที่ได้จากประเทศไทย
แม่นแม่น
ตอนนี้ในใจเฮาอยากตอบแทนประเทศไทยจังไดแหน่อยากขอบคุณประเทศไทยจังไดในเมื่อเฮาได้
โอ้ย มากมายเนาะ
ความเปลี่ยนแปลง
มากมายเนาะแต่ว่าบ่าวแจ๊บอยากแทรกขอแทรกก่อนหน่อยนึงว่า
อ่ะ
ที่บ่แม่นว่าเฮาได้เงินแบบนี้แต่ว่าเฮาก็ต้องรู้จักประหยัดก่อนได้บ่บ่บ่คือว่าบ่แม่นว่าเฮาสิได้เงินหลายส่งและเงินเดือนหลักเมื่อก่อนก็ เจ็ดแปดพัน เนาะต่อมาก็หลักหมื่นหมื่นนิดๆแต่เฮาก็ต้องเก็บอดออมนั่นแหละเฮาส่งเมื่อคือทางเจ้านายเฮาก็ดี
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวบ่าวสิขอถามขอแทรกบ่าวแจ็คก่อนอ่าบ่าวแจ็คได้เงินเดือนเท่าใด
ตอนนี้ก็หมื่นหน่อยๆเนาะ
หมื่นน้อยๆนะ
หน่อยๆ
หมื่นน้อยๆแล้วที่นี่หักค่าใช้จ่ายแล้วบ่าวแจ็คเหลือเท่าใด
ประมาณ แปดพัน กว่าๆหรือเก้าแล้วแต่คือเฮาแล้วแต่เฮาประหยัดหั้นนะ
แปดพันกว่า แล้วบ่าวแจ็คเนี่ยตอนเนี้ยเฮ็ดงานน่ะบ้านเช่าเองบ่หรือว่าอยู่นำเฒ่าแก่ให้บ่าวแจ็คเล่าอ่าชีวิตที่ที่ที่อยู่ตอนเฮ็ดงานนี่
คือ คือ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 บ่าวแจ๊บน่ะมันก็อยู่อยู่กับเจ้านายแต่ว่าเจ้านายเพิ่นเฮ็ดห้องให้อยู่น้อยๆเนาะห้องน้อยๆให้อยู่ก็คือเฮาก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟเอาหั้นนะมันยังเฮาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอาครับอ่ากินอยู่เองหั้นนะแบบนี้เฮาก็กินอยู่เองเฮาก็ประหยัดเอาเป็นหยังก็หั้นนะคือส่ำนี้เฮาก็โอเคเลยพอใจดีกว่าแบบว่าเฮาอยากไปเช่าห้องอยู่หั้นนะอันนี้ก็น้ำไฟก็เดือนนึงบ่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 กี่ร้อยเฮาก็ประหยัดของเฮาได้กินอยู่ได้อาจจะแพงหน่อยนึงเนาะบ่โบเฮาก็ซื้อข้าวมานึ่งกินหรือว่าหุงกินเฮาก็ซื้อกับคงกับข้าวมาเฮ็ดแหน่ซื้อมาแหน่กินเองแหน่หั้นนะเพราะว่าบ่าวแจ๊บโสดเนาะบ่มีคู่ก็เฮ็ดเองกินเองหั้นนะบางเทื่อก็นอนตื่นสายๆเนี่ยก็อาจจะซื้อแต่ส่วนหลายบ่าวแจ๊บสิเฮ็ดกินเองนะเพราะว่ามันถูกกว่า
บ่าวแจ็คพอก่อนพอก่อนมื้อหน้าเฮาสิมาเล่าเรื่องราวของเฮาสู่ เอฟ ซี ฟังแต่มื้อนี้ บ่าวอยากให้บ่าวแจ๊บบอกถึงความเจริญของเมืองไทยและก็ความใฝ่ฝันของบ่าวแจ๊บที่อยากจะจะพาบุคคลใดมาเที่ยว
แน่
ในสิ่งที่เราเห็นแล้ว
แน่นอนแหละบ่โบคือคนสำคัญของบ่าวแจ๊บก็
อ้าว
บ่าวแจ๊บเหลือพ่ออยู่คนเดียวคือ หมายถึงว่าคนที่ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเนาะเหลือพ่อคือแม่เสียไปแล้ว ก็คนนี้แหละที่บ่าวแจ๊บคิดบ่แม่นว่าอยากอย่างเดียวนะคือพ่อได้เว้ากับบ่าวแจ๊บว่าเมื่อล่าสุดนี่บ่าวแจ๊บบอกว่า อ่าพ่อบ่าวแจ๊บบอกเออพ่อมีอย่างเดียวอย่างเดียวอยากไปอยากไปกรุงเทพอยากไปเบิ่งลูกเอ้ยว่าความเจริญ
มนุษย์ทำที่บอมาวะ
มนุษย์ทำไว้ละไว้เพื่อนพวกมนุษย์ทำละไว้ <laughs> เฮาจะอยากได้พอพออยากไปเบิ่งทะเลพร้อมประเทศไทยเพิ่นมีทะเลนะ เฮาก็เลยบอกพ่อว่า ความฝันพ่ออาจจะบ่บ่ได้ไกลเกินไปดอกพ่อเฮาวันหนึ่งเฮาสิเฮ็ดให้ได้แต่ว่า เฮาก็ยังบอกพ่อว่ารอก่อนนะพ่อแป๊บนึงเดี๋ยวเฮาเฮาพร้อมก่อนเออความลูกพร้อม แต่เฮาก็บ่ได้คิดนะว่า สิมาเห็นความงดงามวันนี้เฮาแฮ่งแบบมีพลังขึ้นอยากสู้เฮาแฮ่งอยากจะประหยัดอยากอดออมเรื่องเงินคำนะสิเพื่อจะเอาพ่อมาเบิ่งให้ได้ความเจริญของประเทศไทยที่บ่าวแจ๊บ ตะลึงปึงว้าวอยู่นี่พอมาเห็นจักสิแฮ่งขนาดใดนะพ่อเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเพิ่นเนาะบ่โบ
บ่าวแจ๊บการที่มาเมืองไทยนี่สำหรับบ่าวโบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากได้ยากจังไดเงินทองหรือว่าการเดินทางการที่พักก็หลายบ่าวแจ๊บมีเงินแล้วติสิพาพ่อมา
ถามว่ามีบ่ก็บ่มีแหละบ่โบแต่ว่าสิสิพยายามเก็บประหยัดนี่แหละแต่บ่าวแจ๊บก็แบ่งสัดส่วนอยู่เพราะว่าเฮามีเป้าหมายเลยเด้เฮาอยากให้พ่อเห็นแบ่งสัดส่วนสมมุติว่า บ่าวแจ๊บต้องใช้อันนี้เนาะก็อย่าลืมว่าเฮาก็ต้องมีค่าค่าบงค่าบัตรเนาะหั่นนะนู่นนั่นนี่กินอยู่นั่นนี่เฮาก็ต้องหักเป็นสัดส่วนเนาะสมมุติเฮาเก็บ สองพัน เดือนนี้อันนี้เฮาเก็บไว้ สองพัน เฮาก็นับเดือนเดือนเดือนสมมุติว่าเฮามีสัก สองหมื่น คิดว่าบ่าวแจ๊บพาพ่อมาได้แล้วหั่นนะบ่าวแจ๊บคิดว่าแนวนี้ก็คือเอาเฉพาะพ่อมา
อันนี้คือความฝัน
ความฝันเลยแหละความฝันเลย แล้วก็คิดว่าตัวเองต้องเฮ็ดให้ได้นะบ่บ่แม่นว่าความฝันซื่อๆคือ จะต้องเฮ็ดให้ได้ตัวเองต้องเฮ็ดให้ได้เพราะเฮาเฮาได้เว้าสัญญาในใจกับพ่อแล้วณวันนั้นอาจจะไม่ได้บอกบ่ได้รับรองกับพ่อว่า
ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าบ่แจ๊บคิดอยู่ในใจ
ก็ ก็ถือว่าถ้าเราตั้งใจแล้วเราต้องเฮ็ดให้ได้เนาะ
เฮ็ดให้ได้
บ่าวโบก็ถือว่าเป็นกำลังแรงใจเพราะว่าบ่าวโบเองก็เคยพาพ่อกับแม่มาแล้วนะ
โอ้อิจฉาบ่โบเลย
ถึงเราจะบ่มีเงินแต่ว่าเราเราก็ประหยัดเด้
โอ้
ประหยัดกินแล้วก็เพื่อจะให้พ่อกับแม่ได้มานั่นคือความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะคนเราคือว่ามีบุญวาสนานะถึงจะได้มาประเทศไทยนะเป็นอีหยังที่ดลบันดาลใจนะก็ถือว่าบ่าวโบเองก็ถามบ่าวแจ็คมีเท่านั้นบ่าวแจ็คมีหยังอยากถามบ่าวโบบ่
แม่นๆ แม่นๆ ก็อยากถามบ่โบในฐานะที่บ่โบเนี่ยคืออ่า
ว่า
อยู่ในประเทศไทยหลายปีเนาะบ่โบ
ว่า
ในความหักในประเทศไทยบ่บ่าวแจ๊บบ่อยากถามเลยมั่นใจว่าบ่โบก็มีความหักมีความผูกพันกับประเทศไทยเนาะเพราะว่าโบได้สร้างครอบครัวในประเทศไทยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
และคิดว่า ลูกเต้าได้อยู่ประเทศไทยบ่ตอนนี้อยู่อยู่ประเทศไทย
อยู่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 
ชีวิตในวันข้างหน้านี่บ่โบคิดว่าอยากเฮ็ดหยังเป็นสิ่งดีๆสะท้อนสังคมในประเทศไทยนี่ตอบแทนเล็กน้อยต่อให้มันสิ่งนิดๆหน่อยๆก็
ก็สำหรับตัวบาวโบนะฮะอยากเฮ็ดอีหยังในอนาคตเนาะเพื่อจะตอบแทนอ่าแผ่นดินไทยก็ถือว่าบาวโบเองก็ถือว่าพยายามนะพยายามเฮ็ดสิ่งที่บ่เป็นอ่าอ่าสื่อที่มันผิดกฎหมาย
แม่นๆ อ๋อ
นะแล้วก็พยายามที่ปรับปรุงตัวเองให้มันให้มันดีกว่าเก่านะพี่น้องจากเคยที่ที่เคยเชื่อได้ว่าบุคคลเฮาอาจจะมีเรื่องที่ผิดพลาดมาหลายแต่เฮาก็เฮ็ดสิ่งที่อ่าให้มันดีให้มันโดดเด่นนะเป็นที่ประจักษ์นะฮะก็ถือว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่ต้องทำตัวให้มันบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องดีนะแล้วก็บ่ต้องเลว
โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือว่าว่าสิ่งที่ประสบการณ์ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮาสะสมมานี่เฮาก็สิเอาไปไปถ่ายทอดให้ลูกเฮาแม่นบ่เอาเอาเอาไปแล้วก็สื่อต่างๆที่บ่โบ้มีอยู่ในมือนี่ก็คือนำเสนอแง่มุมดีๆที่จะจะให้ไปเป็นอ่าคนที่มาเบิ่งมาหยังเอาไปเป็นบทเรียนบ่
คือที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องบทเรียนหรือว่าเรื่องเรื่องเรื่องราวหรือว่าอดีตที่ที่เฮาได้เห็นน่ะก็ถ้าเฮาบ่มาเฮาก็สิบ่ฮู้นะก็ถือว่าทุกคนน่ะน่าจะฮู้อยู่แก่ใจแหล้วเนาะว่าประเทศไทยมันเจริญแบบใดมันจะดีขนาดไหน
อ่า
นอกจากบุคคลที่บ่ยอมรับ
อาๆนั่นแหละ
นะครับบุคคลที่บ่เห็นแสงหรือคนที่เห็นแสงแต่ก็บ่ยอมรับมันยากที่จะบอกให้บุคคลเหล่านั้นเข้าใจถึงถึงแก่นแท้นะถึงถึงอ่าความที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้
เอ๊ บ่บ่โบ้คือไอ้คนที่เขาพพยายามแบบเปรียบเทียบหรือด้อยค่าประเทศไทยนี่เขาเขาคิดหยังเนาะในความคิดของเจ้าในในมุมความคิดของเจ้านะ
อันนี้ก็สงสัยกันบ่าวก็สงสัยกันทั้งที่อ่าเบิ่งโทรทัศน์กับเบิ่งจากสื่อไทยเด้
บ่ แม่น
นะทุกมื้อทุกมื้อเด้
ๆนั่นแหละ
ข่าวข่าวยังก็ได้รับจากประเทศไทยนะได้เห็นโลกภายนอกได้เห็นเมืองไกลก็จากประเทศไทยเด้
และ แม่นแล้วก็อีกมุมหนึ่งเนาะที่บ่าวแจ๊บอยาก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 ถามความเห็นบ่โบ้เลยคือสมมุติว่าเนี่ยบ่าวแจ๊บนี่บ่าวแจ๊บมาเห็นสิ่งนี้บ่าวแจ๊บเห็นแล้วก็เห็นด้วยตาเลยบ่าวแจ๊บชื่นชมด้วยใจนะบ่โบ้เอาจริงๆและนี่เฮามาถ่ายทอดเฮาบอกโอ้ประเทศไทยงามเลยนะนี่คือเฮาชมเฮาบ่ได้เปรียบเทียบหรือไปดูถูกไผแต่ว่าสิมีคนบางกลุ่มมามามาเสียดบ่าวแจ๊บว่าเออแนวนั้นแนวนี้แบบเว้าแบบเว้าแบบให้บ่าวแจ๊บแห้งๆนะในคอมเมนต์น่ะคือบ่โบ้คิดว่าคิดแนวใดว่าเพิ่นเหล่านั้นเพิ่นคิดหยังเพิ่นจังเว้ากับเฮาแบบนั้นเฮาบ่ได้ว่าเปรียบเทียบไปดูถูกไผหั้นนะ
ส่วนตัวบาโบนะฮะคนกลุ่มเหล่านั้นอาจจะอิจฉาเฮาเด้
บ่
เพราะว่าหลายๆคนมีความใฝ่ฝันอยากจะมาเมืองไทย
โอ้
แต่ว่าเห็นเฮาได้มาแล้วเห็นเฮาได้ไปสัมผัสจุดนั้นจุดนี้ที่แบบใจเขาอยากมาแต่เขาบ่มีโอกาสได้มาเพราะว่าเขาปิดกั้นตัวเองเขาอิจฉาเฮา
อาๆ โอ้ สุดท้ายตัวเองปิดกั้นตัวเองในความคิดแคบๆนั่นเองถึงจะแบบคิดแบบนี้โอ้
อืม อ่ะ ก็ถือว่าอยากให้มาศึกษาเนี่ยประเทศไทยมีหยังหลายๆอย่างดีๆให้เฮาได้เรียนรู้ให้เฮาได้อ่ามาเบิ่งแล้วนำไปบอกต่อบอกต่อบอกต่ออย่างเช่นนักท่องเที่ยวเห็นบ่
แม่นๆๆ แม่นโอ้
แต่ก่อนประเทศไทยย้อนไปหลายสิบปีบ่มีนักท่องเที่ยวมาเด้ตอนนี้ฝรั่งญี่ปุ่นจีนเวียดนามลาว
โอ้ เต็ม หลายแรงคุมื้อนี่
มาเลเซียมาทั่วประเทศย้อนหยังเขามาแล้วเขาบอกต่อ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 กันบางคนบ่เชื่อก็ต้องมาเห็นด้วยตา
อา
พอมาเห็นด้วยตาแล้วก็เชื่อแล้วก็ไปบอกต่ออีกนะก็มามาแบบตรงนี้ไปเบิ่งนี่แหละนะท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหแบบอื้อหื
แม่น ไปมื้อนั้นเนาะป๊า
อ
ดโตบ่าวแจ๊บจนแบบ
หลายเลย
เบียดกันแบบโอ้โฮแบบคนเพียงกระเดียกกระดอเขายังว่า
จังซี่แล้วนะที่ทั่วโลกเขายอมรับล่ะอยากให้เบิ่งว่าเขายอมรับแล้วเป็นหยังบุคคลนั้นคือบ่ยอมรับ
นั่นแหละบ่เข้าใจคือบ่เข้าใจที่บ่าวแจ๊บอยากเสริมเนาะเสริมบ่าวโบ้ไปหน่อยว่าอยากให้คนเหล่านั้นน่ะเปิดเปิดใจลองเปิดใจเบิ่งนะทุกคนเปิดใจโดยเฉพาะนะมาลองมาเบิ่ง
นะ เอ้า
มายังเพื่อน อันนี้คือ เห็นสัญญาณยังของเพื่อนมึงว่านึกว่าโทรศัพท์ค้างบ่ บ่ก็คือ อยากให้มาเบิ่งเนาะอยากให้ กลุ่มคนเหล่านั้นลงมาเบิ่งเปิดใจแบบให้กว้างๆละทิฏฐิต่างๆเนาะที่เป็นอคติต่อประเทศไทยเนาะ
ถือว่าตอนนี้เนี่ยบ่าวแจ๊บเนี่ยอยากจะฝากถึงกลุ่มคนที่เขาบ่เชื่อว่าประเทศไทยเจริญแม่นบ่
แม่น
หรือแนวใดตอนนี้เฮาเฮาสิเว้าถึงหยังกัน
ในความคิดนะบ่าวแจ๊บคิดว่าเขาเสื่อ แต่อยากบ่อยากบ่อยากให้อคติ คือเป็นไปบ่ได้ดอกที่บ่เชื่อว่าเจริญนี่บ่าวแจ๊บคิดว่าบ่เป็นไปบ่ได้แต่อยากให้แบบลดอคติตัวเองลงมาแล้วเปิดใจแล้วมาเบิ่งมาสัมผัสนอกจากความเจริญของประเทศไทยเลยนะบ่าวแจ๊บที่สัมผัสได้จริงๆคือ ผู้คนจิตใจของคนที่มันงดงามบ่าวแจ๊บบอกเลยว่างดงามอีหลีคือ บ่าวแจ๊บบ่ต้องสัมผัสในคอมเมนต์ดอกในคอมเมนต์บอกเลยมีแต่ให้กำลังใจมีแต่ให้กำลังใจแต่ผู้คนที่เขาเดินไปเดินไปบ่าวแจ๊บเดินไปดีๆนี่เขาก็ไปทักไปทักปุ๊บรอยยิ้มสิยิ้มเปื้อนหน้ามาเลยอันนี้คือสิ่งที่บ่าวแจ๊บแบบได้และกับความช่วยเหลือต่างๆที่บ่าวแจ๊บเคยได้บ่าวแจ๊บหลายแห้งบ่าวแจ๊บถึงบอกว่าคนไทยนะแค่รู้จักว่าเขาเป็นคนลาวนะ เพิ่นยังซอยเหลือเฮาแล้วเดี๋ยวเมื่อก่อนแห้งกระเต็กบ่โบอะไรบ่าวแจ๊บบ่ได้บ่ได้บอกขี้โม้บ่าวแจ๊บยังไม่พาไปพิสูจน์ได้เลยคนที่บ่าวแจ๊บสัมผัสได้คู่มือนี่เจ้านายเก่าเจ้านายเก่าสิบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วบ่าวแจ๊บยังไปนอนเฮือนเพิ่นได้ตลอดเวลา ญาติของเฒ่าแก่เจ้านายเก่า คือจิตใจของคนคืองดงดงามเลยกับเปิดใจให้คนที่แบบมีอคติเปิดใจนะเปิดใจเบิ่งเท่านั้นแหละบ่าวแจ๊บจะบอก
บ่าวแจ๊บ ตอนนี้อากาศร้อนๆเด้
ฮ้อนบ่
ท้ายๆนี่ว่าแกให้ฝากถึงประเทศไทยแหน่ รถก็มีแต่เนาะย้อนประเทศไทย นะ รถอีแต๊กก็ได้มีประเทศไทยชีวิตพ่อกับแม่ก็เปลี่ยนไปหรือว่าบ้านอยู่ก็ยังได้ดีจากประเทศไทยยังเหลืออย่างเดียวที่มึงยังบ่ทันได้คือเมีย
อ่า มี
กะว่าสิเอาอยู่ประเทศไทยอยู่บ่
คือ บ่าวแจ๊บอาจจะเป็นคนที่แบบบ่แม่นใส่นิยมคือคนอื่นเนาะบ่าวแจ๊บอาจจะโอกาสในเรื่องของมีครอบครัวอาจจะ คนอาจจะ เขาเอิ้นหยัง อาจจะบ่มองเข้ามาก็ได้บ่าวแจ๊บอาจจะบ่คาดหวังแต่ถามว่าอยากมีบ่อยากมีนะอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองแต่ว่า แต่แต่ถ้าเกิดมันบ่มีก็บ่เป็นหยังแต่เพราะว่าความสุขที่บ่าวแจ๊บได้ก็คือ อ่าได้มาหาเงินเนาะได้มาอยู่ประเทศไทยเลยก็ได้ส่งเงินให้พ่อให้แม่ ถือว่าความลำบากที่มันมากมายมาก่อนเนี่ยมันมันได้ดีขึ้นนะบ่าวโบดีขึ้นย้อนมาประเทศไทย
ย้อน
สิ่งที่บ่าวแจ๊บอยากก็คือการการเขาบอกขอบคุณเนาะ คือขอบคุณนี่ขอบคุณจากใจเลยขอบคุณแบบว่าพื้นแผ่นดินไทยที่ให้บ่าวแจ๊บได้มาพักพักพักพิงอิงไหลได้มาเพิ่งพาอาศัยขอบคุณคนไทยที่แบบมีจิตใจอบอ้อมอารีเลยก็เปิดโอกาสให้บ่าวแจ๊บได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันเป็นการมาที่แบบว่า เมื่อก่อนลักลอบเข้ามาเนาะเบียดเสียดเข้ามา หนีเข้ามาแต่คนไทยก็เปิดใจช่วยเหลือให้ให้ความยอมรับให้ความดูแลเฮา แล้วก็จนวันหนึ่งก็มีบัตรเฮาก็ได้ไปหันไปนี่เปิดหูเปิดตาหลายๆสิ่งหลายอย่างที่บ่าวแจ๊บได้จากคนไทยคือมีแต่ มีแต่ขอบคุณมีแต่อยากขอบคุณขอบคุณจริงบ่ได้เสแสร้งจริงยี่สิบกว่าปีที่อยู่ประเทศไทยถ้าบ่ได้ฮักบ่ได้ผูกพันนี่บ่าวแจ๊บคิดว่ามันก็ต้องหาดิ้นรนไปทางอื่นแน่เนาะแต่ที่นี่บ่าวแจ๊บบอกเลย ประเทศไทยนี่บ่าวแจ๊บมาทุกครั้งมีความสุขทุกครั้ง คนไทยจิตใจอบอ้อมอารี ขอแค่อย่าไปปีนเกลียวกับพี่น้องคนไทยอย่าไปล้ำเส้นเพิ่นจนเกินไปเนาะเพราะสิทธิทุกอย่างเฮาได้อยู่แล้วบ่าวแจ๊บเหมือนรู้สึกเหมือนบ้าน รู้สึกบ่าวแจ๊บรู้สึกมันบ่คือคนอื่นบ่าวแจ๊บรู้สึกคนไทยคือพี่ในความรู้สึกเฮารู้สึกว่านี่จริงๆบ่บ่าวโบ อันนี้คือสิ่งที่บ่าวแจ๊บรู้สึกนะแล้วก็อยากขอบคุณนะบ่าวโบ
เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าฝากไว้เพียงสำหรับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมื้อหน้าเราจะมาอ่าเล่าเรื่องราวในการเป็นอยู่ของพวกเรา
ของพวกเฮา
อยู่ที่เมืองไทยอีกเทื่อหนึ่งนะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ฝากไว้เพียงเท่านั้น
ภาพประเภทนี้มื้อนี้ก็บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบก็คงจะ ส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อหน้าแน่นอนแหละที่เราจะถ่ายทอดความคิดความรู้สึกของพวกเฮาเนาะมื้อนี้ บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบและก็ บ่าวต้น บ่าว
บ่าวมิตร
บ่าวมิตรเนาะ สี่คนพวกเฮาก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะมื้อนี้เนาะก็ขอกล่าวคำว่า สำบายดี
สวัสดีพี่น้องสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีขอบคุณบ่าวโบเด้อขอบคุณบ่าวโบขอบคุณบ่าวต้นขอบคุณบ่าวมิตร
บ ขอบพระคุณหลายๆบ่าวบ่าวแจ๊บ